ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาชมอ่ามาเบิ่งเอางัวใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นงัวงามๆหนาเลี้ยงเลยเด้อครับพี่น้องครับ อยู่ทางอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับกะมื้อนี้อยู่ที่คอกของอ่าฮ้อยไวงัวงามเด้อครับพี่น้องเอาสำหรับผู้ใดมักงัวฟลิมใหญ่ๆนะครับเนาะเป็นงัวทองแล้วก็ งัวแม่ลูกมื้อนี้ก็มีมาฝากพี่ฝากน้องนี่ให้ชมแบบจุใจเลยแล้วก็ที่สำคัญงัวใหญ่อยู่นี่ราคาเบาๆจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้อง เอานี่แหละ ผู้ใดอยากจะได้อยู่ Boonchoo สิพามาเบิงแต่ละตัวนี่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าสุดตัวเด้อครับแล้วก็ตัวพุ่นว่ามันหนึ่งร้อยหกสิบกว่าพุ่นติพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านนามนตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับกะสิพาไปพูดคุยทักทายครับเจ้าของคอกครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี Boonchoo ครับผม
ครับ กะมารอบนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะครับกะปีกายมาถ่ายคลิปหนึ่งแล้วพี่น้องครับ
แม่นครับผม ครับผมห่างไปโดน
อ่ะ ครับผม มื้อนี้ก็มีมาให้เป็นแม่ท้องยักษ์โตครับอยู่นี่ไอ้
มีแม่ท้องอยู่สี่ตัวครับ
สี่โตนะครับ
แม่นครับ
ก็ถือว่าใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยเด้อพี่น้อง
ใส่ใหญ่ๆเลยครับร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกพี่น้องครับ
แม่นครับ
ไอ้ฝากช่องทางการติดต่อนะครับผม
<coughs> ซีทีที่ฟาร์มครับผม
อ่า
บ้านน้ำมนต์ครับตำบลน้ำมนต์อำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับมี Facebook อยู่ด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวขึ้นแนบไปให้ครับตัวแรกว่าจะเปิดจากตัวหัวโล้นนี่หรือเปล่าครับ
ครับผม ตัวนี้เลยครับเอาตัวเด็ดเลย
ตัวเด่นนี่ถือว่าตัวนี้ผู้ใดมักบรามันลูกผสมหัวโล้น
แม่นครับ
ตัวใหญ่ๆใส่บึกๆเลยเด้อพี่น้องครับตัวนี้
แม่นครับ
อ่าส้นสูงเท่าไหร่ครับไอ้ตัวนี้
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเนาะตัวนี้ท้องกับพอไดครับ
ท้องกับพุตตันครับ
ท้องกับฮุสตันเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกอ่าตัวนี้ลูกลูกที่ใดครับนี่
แม่นครับ หัวท้องแรกครับผม
หัวท้องแรกอันนี้มีใบไห่อยู่เนาะเมื่อกี้เห็นใบ
แม่นครับมีใบมีหลอดครับ
เออมีใบมีหลอดกระนาจะสู้โตนั่นแหละพี่น้อง
ครับผม ครับผม
ท้องกับฮุสตันเดี๋ยวผมจะรายละเอียดให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ อ่าท้องฮุสตันมีใบไห่แล้วก็ อ่า ถ้าวันที่สิบหกพฤศจิกาหกหกกำหนดคลอดกับสองกันยาหกเจ็ดนะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาดูนะครับเป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะโบดดีแล้วก็
แม่นครับ
โค้งสร้างใหญ่แข้งขาใหญ่เงาหางบักใหญ่นะครับเด้อนี่แหละโบดเข้มเลยนะครับโบดแทบจะทั้งตัวเลยพี่น้องครับ
แม่นครับ
อ่ะนี่ใหญ่ๆผู้ใดมักแบบนี้อยู่เดี๋ยวจะให้ฟังราคากันไปเด้อครับพี่น้องครับตัวแรกเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ตั้งใจฟังเด้องัวใหญ่บักคักพี่น้องตัวนี้ไอ้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
ครับผม เปิดไปห้าสิบแปดครับ
ห้าหมื่นแปดพัน พี่น้องครับหัวหัวโล้นตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ครับผม
อ่ะนี่เอาดูหน้าตาหูสั้นๆนี่แหละครับโบดเข้มแล้วก็อ่าที่สำคัญนะครับเป็นงัวที่หูที่เชื่องจับได้ใบได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ผู้ใดหาแม่บล็อกตัวใหญ่ๆเอาไปเลี้ยงนะครับช่วงนี้ราคาถือว่าน่าซื้อเลยล่ะ แผ่นหลังนี่ย่างแตกครับพี่น้องอ่ะปีปีเอาใส่ร้อยห้าสิบห้าขาบถกบถอนเปิดไว้ห้าสิบแปดนะครับต่อได้
ครับผม แม่นครับผม
ปกติไอ้ส่งไอ้ส่งฟรีฮอดใส่ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ทั่วอีสานพร้อมพี่น้องครับเอานี่แหละให้เบิ้งมุมนี่เบิ้งความสมส่วนนะครับเด้อ
แม่นครับผม แม่นครับ
หนังนี่บักย่างหนาเลยแหละครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งด้านขวาของน้องเขานะครับเนาะนี่โบทเต็มเต็มนะครับเนาะแข้งขาใหญ่ๆอ่ะตัวนี้นะครับอ่ะอ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับอ่ารับประกันตำนี้รับประกันทองน้อยเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะเด้อเมืองพี่น้องครับเบิ้งไทยก็เงาหางย่างเบิกเลยแหละเดี๋ยวจะเบิ้งมุมกว้างๆให้นะครับเนาะดูชัดๆเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับนี่
แม่นครับ
หัวหล่นๆงามๆผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะอ่านี่แหละงบบ่ถึงแสนตัวนี้ก็ได้ซ้ำเงินตั้งเงินแสนละพี่น้องเอานี่ตัวยังไงเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้เอาดูช่วงไหล่เนาะอ่านี่นะครับเดี๋ยวจะเอาให้เบิ้งเป็นชุดเป็นชุดไปเด้อครับพี่น้องเด้อที่เราโตนะครับเนาะอันนี้คือแค่เพียงตัวแรกนะครับพี่น้องครับอ่านี่เอาต่อเอาเดี๋ยวพาเบิ้งตัวที่สองครับเอานี่แหละครับพี่น้องกะสิพามาเบิ้งตัวที่สองครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ใส่ใหญ่เด้อครับเด้อ
เที่ยงพร้อมครับ ครับผม แม่นครับ
อ่าตัวนี้ท้องกับพ่อได้ครับไอ้
ท้องเคฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับท้องจักเดือนเหรอครับ
ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือนมีใบมีหลอดอยู่ด้วยครับเด้อเดี๋ยว
แม่นครับผม
ใบหลอดอยู่ทางหลังเดี๋ยวผมจานให้เบิ้งนะครับ
ใบหลอดครบครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง ห้าเดือนเพราะว่านิ่งๆเชื่องๆนะครับพี่น้องครับเด้อเดี๋ยวส้นสูงจังเบิ้งกันนะครับเนาะ
แม่นครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งกันมือทับวันที่สิบห้าตุลาหกหกกำหนดคลอดกับยี่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดนะครับเอาตามที่ผมอ่านนี่แหละครับผมอ่ามาเบิ้งตัวนี้งอลูกที่ใดครับไอ้ครับ
หัวท้องแรกครับผม
ท้องแรกส้นสูงอยู่ที่
ร้อยห้าสามห้าสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสาม ร้อยห้าสิบสี่
แม่นครับ
อันนี้ว่าเป็นงัวตัวหน่อยเด้อพี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยนะครับเนาะแล้วก็ได้เรื่องของความสาวความสดเป็นงัวที่ตัวอ่างใหญ่นะครับพี่น้องเอาตัวนี้ผมจะถามราคาให้ก่อนนะครับเด้อตัวนี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ เปิดไว้สี่สิบห้าครับ
สี่สิบสี่สิบห้า
แม่นครับผม
ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องครับตัวนี้อ่ะสี่หมื่นห้าต่อได้อีกแล้วก็เห็นเพิ่นบอกว่าส่งฟรีทั่วอีสานพร้อมเมื่อกี้
ครับผม แม่นครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
อ่ะตัวนี้เบิ้งชัดๆเด้อครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละขอบหูดำบดนะครับแล้วก็เป็นงัวที่แดงดีอ่างลึกสีแบบบ่มีปานบ่มีด่างเลยเด้อพี่น้องอ่ะเล็บสวยๆเลยนี่นะครับเบิ่งความอ่างนะครับพี่น้องสี่หมื่นห้านี่แหละครับผมอ่ะนี่ใส่ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบสี่ได้เด้อครับได้ความสาวเอาเบิ่งความสมส่วนอีกทีหนึ่งนะครับเนาะอ่ะตำหนิบ่มีอย่างเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
ตำหนิไม่มีนะครับพี่น้องเด้ออ่ะนี่แหละผู้ใดหาแบบเฟรมใหญ่ๆอยู่นะครับเนาะถ่ายเครื่องนี่โบเต็มเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่ะนมกะโบติงหรอกพี่น้องครับอ่ะนี่เบิ่งแผ่นหลังหนังหนาเลยทีเดียวตัวนี้อ่างๆเอาเบิ้งแผ่นหลังครับ
แม่นครับ หนังแดงหนาเลยครับ
เออหนังย่างหนาเอาไอ้เบิ้งไอ้ทายยางจังน้อยครับที่เบิ้งอีกข้างหนึงเออยางวนใส่ไปเลยครับผมนี่ใช้เบิ้งทายยางแล้วก็สิไว้เบิ้งข้างใส่นะครับพี่น้องเด้อนี่เบิ้งใส่ทายเอานะครับเนาะเอออ่ะโอเคครับผมนี่ยางใหญ่นะครับสี่หมื่นหาเองพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวนี้ใหญ่งามพร้อมนี่นี่ไหมได้ในเรื่องของความสดนะครับเนาะแล้วก็หูหูเชื่องเชื่องคือกันกับตัวแรกนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับสองตัวแล้วนะครับเนาะอ่ะนี่เบื้องนอกนี่ โอ้โหจับได้บาได้แบบนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งมุมกว้างๆนะครับพี่น้องครับนี่หัวสี่หมื่นหางหัวทอง เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ะนี่หลายเดือนแล้วเตรียมกินน่องอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวพายอยากได้แม่ลูกกับ เฟียบร้อยหกสิบน่าจะมีตัวนั้นเลยพี่น้องเดี๋ยวยังเบิ้งกันนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่ตัวที่สอง อ่ะ เด็บบ่มีปัญหาเดี๋ยวผมให้เบิ้งชัดๆเลยพี่น้องครับ อ่ะโดนๆในมาเถื่อหนึ่งสมคำลำลืออีหลีครับผม อ่ะนี่ เออนี่อ่ะเบิ้งมุมนี่ เด็ดนะครับเด้ออ่ะ เบิ้งหน้าตรงอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับเด้อ อ่ะดูหน้าตรงเบิ้งชัดๆนี่แหละครับบักพร้าว ใหญ่ๆเนาะหูบ่ยาวหูสั่นนะครับพี่น้อง อ่ะมาเอา เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวสามตัวไหนจะอดใจรอครับผมนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละครับเดี๋ยวพาเบิ้งตัวที่สามครับ อ่านี่แหละครับพี่น้องครับตัวต่อไปนี่ต้องบอกว่าตัวใหญ่สูงครับครับเอาไอ้ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
สูงว่าร้อยหกสิบบวกอยู่เลยครับ
ประมาณร้อยหกสิบกว่าอันนี้คือตัวบักใหญ่นะครับเทียบกับคนเราเนี่ยสูงกับที่ซ้ำคนไอ้เราก็สิบร้อยเจ็ดสิบเลยติส้นสูงเออนี่นะครับ
แม่นครับ แม่นครับ
ตัวนี้ท้องก็พอได้ครับบัดนี้
ท้องกับเจ้าโชคครับ
ท้องกับซี
ซีวายหนึ่งเจ็ดแปดครับ
วายหนึ่งเจ็ดแปดนะครับพี่น้องเจ้าโชคอันนี้มีใบมีหลอดนะครับเด้อใบอยู่ทั้งหลังนี่เดี๋ยวอ่าผมจะอ่านให้เบิ่งนะครับเนาะนี่
แม่นครับผม
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดมีหลอดสีแดงๆนี่ครับเอาชัดๆไปเลยนะครับ อ่าอันนี้ทับวันที่ ยี่สิบเก้ากันยาหกหกนะครับพี่น้องมีท้องหลายเดือนแล้วตอนนี้กำหนดคลอดกะสิบเอ็ดกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับพี่น้องบ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ตัวนี้เป็นงัวลูกที่ใดครับไอ้
ครับผม ห้าหกเดือนแล้วครับ ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองผู้ใดมักเฟรมใหญ่มานี่บ่มีผิดหวังครับพี่น้องครับลูกที่สองสูงร้อยหกสิบกว่าตัวนี้ไอ้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดสี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละใส่ร้อยหกสิบด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ
เออเดี๋ยวจะพาเบิ้งอีกใกล้ๆบัดนี้พี่น้องครับ เบิ้งทางหน้าด้วยครับพี่น้องครับอ่ะดูที่ละส่วนไปสี่หมื่นเจ็ดพันดิครับพี่น้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อ่ะผู้ใดมักเฟรมใหญ่มานี่เลยเพิ่นกติเน้นว่าเฟรมใหญ่เด้อครับพี่น้อง อ่ะเบิ้งความลึกเด้อครับพี่น้องครับบัดนี้นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับเอาเบิ้งไกลๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งที่ละส่วนบุญชูจะถ่ายให้ชมชัดๆเลย ปานมายืนอยู่กับบุญชูปานมาเบิ้งหน้าคอกล่ะพี่น้องเอานี่ นี่นะครับเด้อนมบ่ติงตำหนิบ่มีเดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับ อ่ะนี่อ่างๆใหญ่ๆนี่แหละสี่หมื่นเจ็ดพัน อ๋อบ่รู้พี่น้องเห็นบ่ผมก็เด้บ่ถึง <laughs> นี่ตัวใหญ่ๆสี่สิบเจ็ดนะครับเด้อเบิ่งมุมนี่เดี๋ยวจะเบิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้องครับนี่ นะครับเอาไอ้เบิ่งทายยางนะครับบัดนี้อ่ะ เดินเดินเดินลูกอ่ะ
นะยังเนาะยังยัง
เดินเดินเดิน
ยังพี่ยังพี่
นี่นะครับเด้ออ่ะเดินไปเบิ่งข้างขวาอีกอ่ะขาบ่ถกบ่ถอนนี่ใหญ่บักคักเด้อครับพี่น้องครับสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับเนาะนี่เบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ
ป่าป่า
นี่ข้างด้านขวาของวัว อ่ะผมถอยมาไกลๆกันนะครับพี่น้องเอาสูงใหญ่ครับกิหลีเด้อครับตัวนี้พี่น้อง ใครชอบใหญ่ๆนะครับเนาะแล้วก็งัวใหญ่นี่เป็นงัวที่หูไหมพี่น้องครับ อ่ะนี่เบิ่งเอามุมนี้ หูหูแล้วก็เชื่องเชื่องนะครับจับได้บาได้สูโตเอา นี่แหละไผ่เน้นง้วยเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้อง มาเลยมาก่อนใดก่อนครับโทษก่อนก็จะได้เปรียบนะครับนี่ดูความอ่างความลึกอ่ะ ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
แม่นครับผม
ไม่ไม่มีตำหนิเด้อพี่น้องครับอ่ะนี่บ่มีผิดหวังครับผม อ่ะ นี่แหละหัวบ่ถึงหาหมื่นตัวบักใหญ่ <laughs> ปานสักตะกี้เจ็ดหมื่นกระหยาดกันรุ่นเนี่ย อ่ะ อ่ะเบิ้งชัดๆพี่น้องครับอ่ะ สามเบอร์เลยเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอ่าเบอร์ที่สี่นะครับเนาะพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ อ่ะอยากได้แบบนี้มาเอาเลยเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับ อ่ะพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ้งคูที่เด็ดเป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้องตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกขันเทพย่างครับเป็นลูกผูนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเนื้อหนังผู้ใดหาพอพันธุ์ไปคุ้มฝูงอยู่ตัวนี้ได้เด้อครับพี่น้องแม่กับแม่บักใหญ่อ่ะนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกของพ่อใดครับใบคืองามเด้อ
ลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
พี่น้องกับพิจารณาไปน้ำเนาะแม่จังสี่คนจะใส่พอใดนะครับอันนี้ เค เอฟ สามหนึ่ง ก็พอสามเดือนไหมครับนี่
หัวได้สองเดือนเนี่ยครับ
ก็นั่นนี่แหละพี่น้องครับงัวสองเดือนเองนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่อนๆยุตวาเนื้อหนังหนาแล้วก็โตยาว อ่ะแข้งขาใหญ่นะครับนอกต่างๆเบื้องแนวหลังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่นะครับ นี่ใหญ่ๆหูๆเชื่องๆนะครับหนังหนาๆ ครับประมาณสองเดือนเกิดจากแม่ใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะไข่ดำสองใบนะครับบัดนี้แม่เขาสูงร้อยห้าสิบห้าได้บ่
ฮอดอยู่ครับ
ประมาณนะครับพี่น้องประมาณร้อยห้าสิบห้านี่แหละครับผมแม่ใหญ่ๆแม่ก็น่าจะท้องว่างอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
ครับผม แม่นครับ
เออท่านได้ทับด้วยพี่น้องครับ อ่ะนี่ ลูกที่ใดครับตัวนี้
ลูกตัวนี้ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่เพิ่นนะครับเด้อ อ่ะนี่แหละแม่อ่างๆใหญ่ๆแบบนี้แหละให้ลูกงามๆนะครับเอาซื้อคู่นี้ผู้ใดหาอยู่ได้แม่พันธุ์นะครับตัวใหญ่ๆแล้วก็เอาตัวนี้ไปเป็นพอพันธุ์ได้สำหรับผู้หาลูกผูอยู่ เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเด้อคู่นี้พี่น้อง อ่าคู่นี้ไอ้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดห้าสิบสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่พี่น้องครับห้าหมื่นสี่นะครับเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
ตาแม่กับเท่าใดแล้วครับเบิ่งเอาตัวใหญ่ๆนี่แหละ
ครับผม
ห้าสิบสี่อ่ะนี่เราที่เบื้องด้านหน้า เออนี่นะครับเนาะ อ่ะนี่
หัวการ์ตูนน้อย
ปั่นการ์ตูนนี่ลีพี่น้องครับอ่ะแล้วก็เป็นแม่บดจัดเต็มขึ้นกันนะครับเนาะพ่วงหางยาวๆเลยนะครับ
แม่นครับ
เออนี่ ด้านขวาของน้องเขานะครับเนาะอ่ะ หนังย้อยๆเลยนะครับ ห้าหมื่นสี่เอาเดี๋ยวจะเบิ้งมุมไกลๆกว้างๆให้นะครับพี่น้อง เออนี่ลูกบักย่างงามย่างเด่นได้แหละ อ่ะนี่แม่เพิ่น เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ อ่ะนี่เบิ้งแผ่นหลังกะ อ่ะ สีขางซ้ายกะบ่มีปาดบ่มีดังนะครับ อ่ะใส่ใหญ่เยอะพี่น้องครับแม่อ่างใหญ่ๆเอา แม่บดนะครับเนาะ อ่า อ่ะ เออนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเบิ้งลูกชัดๆอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่แหละหาหมื่นซี่ครับผม ไปหาแบบนี้อยู่เมาเลยพี่น้องครับ นี่หนังข้อสะออนครับบนนั่น นะ นี่ นะครับ ขั้นเทพเลยนะครับเนาะอ่ะมาเลือกมาชมเอาหาหมื่นสี่นะครับได้แม่ลูกเทพหรือผู้ใดมักใส่ใหญ่กะสี่สิบเจ็ดตัวนี้ อ่ะเลือกเอานะครับเนาะอ่ะ หัวทองยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่เลยครับพี่น้องครับอ่ะเดินมาลูกเดินมาเร็วตัวนี้เพิ่นมักให้เกาหูหูเด้ครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งคักๆนะครับเนาะ
ครับผม
เบิ้งนี่ไหมห้องหลังนี่ไหม ย่างหนาเอ้านี่
ยังเก่ายังอยู่ดี
มักให้เกาเออนี่ เบิ้งเอาตัวนี้ จะเฝ้าลูกจะเฝ้าจะเฝ้าเออย่างน้ำจากให้เกาเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอีกแม่ท้องอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ
<laughs> ย่างใส่กล้องแล้วเพิ่น
อ่าพี่น้องครับบัดนี้กะสิพามาปิดท้ายเด้อครับพี่น้องด้วยงวดท้องน้อยนั่นตัวนี้เนาะ
แม่นครับผม
อ่าตัวนี้นี่ท้องกับพอใดครับ
ท้องเคหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด มีใบมีหลอดเด้อครับเด้อตัวนี้ก็ใส่ใหญ่คือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
ไอ้ส่วนส้นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ
ร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่พี่น้องเบิ้งมุมนี้ก่อนนะครับเด้อเบิ้งความสมส่วนตัวสั่นตัวยาวสูงอ่าตำไดนะครับหางสั่นหางยาวตัวนี้ท้อง เค เอฟ หกแปด นะครับเนาะมีใบมีหลอดคือกันครับผม อ่าทับวันที่สิบธันวาคมหกหกกำหนดคลอดกะสิบสี่หรือสิบเจ็ดกันยานี่แหละครับผมน่าจะสิบเจ็ดกันยาได้ครับพี่น้อง อ่ะ นี่ อ่ะผู้ใดหาแบบนี้อยู่สูงร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
ลูกที่แรกครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวทองแรกเด้อพี่น้องครับอ่ะใส่ใหญ่คือกันเอาเบิ้งมุมนี้แล้วเดี๋ยวบนชุดสิพาไปเบิ้งไกลๆนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะเบิ้งอ่าข้างหน้านะครับพี่น้อง นี่อ่ะ นี่นะครับเด้องัวอยู่นี่โอ้โหจังเชียงนิ่งๆทุกโตครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ้งเอาคืออันนี้คือคือขัดมาที่พี่น้องครับ
แม่นครับ
คือขัดมาให้แล้วนะครับเนาะจับยากใบยากเพิ่นกับบ่เข้ามานะครับนี่โบดนะครับ อ่ะ นี่พ่วงหางนี่เบิ้งเอาเดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับพี่น้อง อ่ะใส่ใหญ่คือกันท้อง เค เอฟ หกแปด
ครับผม
ตัวนี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นแปดพันบาทครับ
ตัวนี้ยัง สามหมื่นแปดพัน ครับพี่น้อง
ครับผม
สามหมื่นแปดพัน ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานพร้อมนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะสามสิบแปดเดี๋ยวจะพาเบิ้งแผ่นหลังห้องหลังนะครับเออนี่ยาวดีจะสามหมื่นแปดพันหาใช้ได้สูงอ่าใส่ร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่นะครับพี่น้อง นี่ เอาผู้ใดหาแบบนี้อยู่มุ้นี่ให้ลูกใหญ่แน่นอนครับพี่น้องด้วย โครงสร้างที่มันสูงใหญ่นะครับเนาะแล้วก็ได้เรื่องของความบดนะครับนี่ทั้งแดงทั้งหนาและแม่แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเด้อเบิ้งทายางไว้น้ำก็ได้ อ่ะเดี๋ยวให้จูเบิ้งทายางนี่หนังข้อหนาๆนี่แหละครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว อวยอวยอวย <coughs> พี่พี่พี่
เออนี่ แข้งขาดำๆ
เดิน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 
เดี๋ยวจะอวยเบิ้งอีกข้างหนึ่งเออนี่สีอีกข้างหนึ่งบ่มีปานบ่มีด่างครับผมเออเอายางไปเลยก็ได้ครับ เดินไปเลยนะครับ
มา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 ย่างย่างย่าง
เออ อ่ะ นี่เดินเดินอันนี้
ย่าง
ไล่ให้เบิ้งทายยางนะครับเด้อเพื่อพี่น้องจะได้เบิ้งว่าขาถกขาถอนบ่จังสี่นะครับไอ้บ่มีนะครับ ขาบ่ถกบ่ถอนอ่ะนี่แหละครับตัวใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ้งสามมุมสามตัวใส่กันนะครับเนาะ เออนี่นะครับเด้อ โอเคนะครับเนาะนี่แหละเบิ้งเอาพี่น้อง อันนี้สามหมื่นแปดผมบ่เสือราคาดีดินะครับผู้ใดโทรไว้ก็ได้ก้อนสละพี่น้องครับมักแบบนี้อยู่นะครับเนาะนี่แหละ ขอกของอ่าหอยไว้งัวงามนะครับพี่น้องไอ้ซื้อฟาร์มยังกับพี่เมื่อกี้ C
ซี ที ที ฟาร์มครับ
ซี ที ที Farm
ซี ที ที
อ่ะ ซี ที ที Farm นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
กะงัวมีแบบนี้มาให้ตลอดนะครับได้ติดติดคอกอยู่ตลอดพี่น้องเห็นคลิปอาจจะบ่ทันนะครับเนาะก็เข้ามาเบิ่งหรือโทรถามได้ให้เพิ่นส่งอ่าไลน์ไลน์ส่งรูปให้นะครับเนาะมีแต่งัวงามๆครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่แหละเอาสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเลือกเอามีแต่งัวทองตัวใหญ่ๆครับผม นี่แต่ว่าผมมักแม่บอกตัวนี้ นี่นะครับเด้อมักแม่บอกตัวนี้
ครับผม
พี่น้องเห็นการส่งลูกบ่ครับผมของตัวเมื่อกี้เนาะลูกผูแม่บอกงามเลยนี่ เบิ่งชัดๆนะครับเนาะอ่ะ อ่ะนี่เบิ่ง นี่เรียบกับบ่มีปัญหาครับเอาอ่างๆใหญ่ๆนะครับเนาะ ลูกผู้ใดเห็นว่าชัดนะครับเด้อมาเบิ่งอีกที่หนึ่ง นี่ นี่เอา นี่แหละครับผมมาเอาพี่น้องเอา มื้อนี้ก็น่าจะมีให้ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ อ่า ผู้ใดมักตัวใดก็มาเลือกเอาอีกที่หนึ่งหรือโทรสอบถามได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ